วันนี้โอป้าพามาชิมของอร่อยนะคะ ของอร่อยที่อยู่บนถนนพหลโยธินค่ะ ก่อนถึงวัดพระศรีมหาธาตุเราจะเจอร้านนี้เลยค่ะ ไก่ย่างเสือใหญ่ จริงๆแล้วร้านแรกของไก่ย่างเสือใหญ่อยู่ในซอยเสือใหญ่อุทิศนะคะ ก็คือซอยรัชดาภิเษก36 ค่ะ แล้วก็ขยับขยายเป็นหลายที่ด้วยกัน เมนูที่เราจะต้องชิมไม่พลาดนั่นก็คือไก่ย่างค่ะ ซึ่งไก่ย่างของเขาเนี่ยมันเป็นไก่ย่างที่มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ หนังกรอบเนื้อแห้งหน่อยๆจิ้มกับน้ำจิ้มไก่รสหวานหรือว่าน้ำจิ้มแจ่วรสเผ็ดก็ได้ค่ะ แล้วก็ไก่ย่างเนี่ยสับเป็นชิ้นๆๆๆอร่อยจริงๆ แล้วก็ต่อจากนั้นเรามีอะไรอีกล่ะ เรามีส้มตำปูปลาร้า เรามีส้มตำไทยใส่ไข่เค็ม แล้วก็ซุปหน่อไม้ มีไส้กรอกอีสานค่ะ มีแกงอ่อมซี่โครงหมู แล้วก็ปิดท้ายด้วยไอศครีมกะทิทรงเครื่องนะคะ นี่แหละของอร่อยที่นี่ นี่แบบที่เรียกว่าเบาๆนะคะ ยังมีของอร่อยอีกเยอะเลยค่ะ